ตรงนี้ แล้วเขายังคงเป็นของลูกๆหลานๆเรา
ใช่
นะคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณรู้ไหมอันจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนพลอยอันนี้มีใช่ไหมพี่
ใช่ก็มี
พลอยเป็น statement ได้เลยเนาะ
ใช่ครับก็บางคนก็จะเก็บไว้เป็น
ใช่ไหมคะ
เขาเรียกสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเรา
อืม อืม
การที่มีพลอยเม็ดดีๆ เม็ดโตๆด้วยนะ มันจะเป็นการเก็บ
อืม
เก็บทองแล้ว เก็บเงินแล้ว เก็บเพชรแล้ว ก็เก็บพลอยไว้ด้วย กระจายความเสี่ยงไปเรื่อยๆ
อืม อื
นะครับ
มนี่คือเรียกว่าเขาถึงเรียกว่าเป็น statement ไงแล้ววงเนี้ยก็ถือว่าเป็น statement ring ได้เลย
แปดพันหกร้อย อะกับพลอย สิบสองกะรัตนะจ๊ะนพรัตน์แท้ๆเพชรด้วย
จริง จริง อืม
ที่จริงแหวนธรรมดา silver ฝังเพชรก็ แปดพันหกร้อย แล้ว
ใช
นะฮะ
่
ที่พี่เห็นอยู่
อือฮึ
ยังไม่รวมทุกอย่างที่ท่านจะได้ไป ทั้งเนื้อหาของพลอยเม็ดกลาง
อืม
เป็นเนื้อแก้วนะครับ คุณแม่ครับสีแดงแป๊ดเลย
ค่ะ
แดงแบบ
แดงๆเนาะ
แดงแดงเข้มสวยงามนะครับ แล้วมีประกายไฟอยู่ด้านใน
ค่ะ อืม
นพรัตน์ทุกเม็ดก็เจ๋งๆเลยครับ
ค่ะนะคะช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ item นี้นะคะที่นำมาเซอร์ไพรส์กันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอแวบมาที่ต่างหูพญานาค
อ่า
ต่างหูพญานาคคู่เดียวคือพี่จ๋า
อันนี้ไม่ซื้อนะ เสียใจจริงๆคุณแม่ สองกะรัตกว่านะ
พี่พี่ขวัญนุก
แซมเบีย ข้างละ
นุกซื้อแล้วนุกบอกว่าพี่ขวัญช่วยทำหัวแหวนเนี้ยนะคะเป็นเป็นแหวนเนี่ยสองวงให้หน่อยเป็นแหวนคู่นะยังคุ้มเลย
ก็ไปขายแหวนวงละเกือบสองหมื่น อุ้ยขอบคุณมากครับ
แล้วหมด ขอบคุณคุณโชคดีมากจริงๆ
ขอบคุณมากครับ
นะคะโชว์นี้ตาดีได้ตาร้ายเสียจริงๆนะ
อ้าวกลับมาอีกแล้ว
นะ เอามามามาไหนๆก็ไหนๆคุณผู้ชมอยากเห็นนะ
<laughs>
เมื่อกี้บอกว่าของน้อยอย่าโชว์บ่อยแต่อยากเห็นนะอีกนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะมากันที่กำไลหางช้างนิดนึงคุณผู้ชมกำไลชิ้นนี้คือปกติเราจะพูดว่ากำไลใส่กำไลแล้วได้กำไรเนาะแต่กำไลชิ้นนี้เนี่ยเราจะพูดว่ามันเหนือกว่านั้นคือหนึ่งคือคุณจะได้พยุงดวงกับพลอยนพรัตน์เก้าชนิด
อ่ะใช่ อ่ะถูกต้องครับ
นะคะดวงคุณตกนะคะเขาจะช่วยพยุงดวงให้ดีขึ้นดวงดีอยู่แล้วก็จะยิ่งดีขึ้นมาใหญ่
ครับ ถูกต้อง
นะคุณผู้ชมค่ะแล้วไม่ใช่แค่กำไลตรงที่เป็นหางช้างที่เป็นนพรัตน์แล้วหางช้างเขาก็มีความหมาย
ไว้ปัดเป่าอุปสรรคนะครับขจัด
อืม
ขจัดเสนียดจันไรสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาหาเรานะครับ
อืม
เสริมบารมีนะครับ
ค่ะ
พญานาคก็อย่างที่ทราบก็
อ่ะมีพญานาคด้วย
แน่นอนว่าเรื่องโชคลาภใช่
ร่ำรวยเงินทองอ่า
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นสามความเป็นมงคล
อืม
แต่ยังไม่รวมหางช้างที่มีถึงสามสีที่มีอยู่บนโลก
นี่
และเป็นสีที่หายากก็คือสีช้างเผือกหนึ่งละ
นี่
ถูกไหมฮะ
อ่าสีช้างเผือกนี่คือแพงแล้วนะพี่ขวัญ
อ่า แล้วดูใกล้ๆเลยนะ เผือกจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละเส้นก็ไม่เหมือนกันนะ ความเป็นธรรมชาติอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ทำจากพลาสติกหรือเส้นยางนะจ๊ะ มันจะมีสีไม่เหมือนกัน
แล้วพี่ขวัญให้เยอะมากนะพี่ขวัญถึงบอกเลยเลยมีน้อยคือมีน้อยนี่หมายถึงว่าคุณถ้าคุณให้แบบสามสีสามเส้นหมุนกันเป็นกำไลโอ้โหกำไลพี่ขวัญล้วนๆเลยแต่อันนี้คุณดูสิเขาใส่ทีนี่คือเป็นกระจุกนี่คือแบบสิบเส้นได้มั้งพี่
อืม จำนวนน้อย ใช่ครับ ใช่ให้เยอะ
ใช่ไหม
แล้วก็มามัดรวมกัน
เยอะมาก
แล้วคุณจะได้สีพิเศษคือสีทอง สีช้างสีหม้อใหม่แบบเนี้ย
สีทอง
ซึ่งเป็นช้างมงคลเหมือนกัน
ค่ะนี่
เขาเรียกว่าช้างประหลาดเนี่ยเห็นไหมครับ ก็สี
โอ้โห
ความเป็นธรรมชาติ ของเขาเนี่ยมันจะไล่สีสันแบบนี้
อืม
และผมพิสูจน์ด้วยด้วยการเผาไฟแล้วมันจะเป็นกลิ่นผมคนเนี่ยแหละไม่
ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าพลาสติกหรือเปล่ายางหรือเปล่า
อือฮึ
การันตีด้วยตัวเองด้วยแบรนด์และก็ด้วยใบใบรับรองของเรานะครับ
อือฮึ
นี่เห็นได้ประจำยามด้วย
ค่ะ นี่ อันนี้สวยมาก
ละเอียดเลยแทงแทงเนื้อเงินออกมาเป็นลวดลายสวยงาม
อือฮึ แล้วมีขั้นเป็น ส station ด้วยนะ อันนี้นี่คือเขารัดไว้นี้เราใช้อะไรคะพี่ขวัญ
อันนี้ก็หางช้างผูกเอาไว้
หางช้างสีดำ
ใช่ ผูกเอาไว้ทุกอย่างสวยงามมากเลย
ว้าว โอ้โฮดีมากอะคุณ มากันที่เศียรของพญานาค พญานาค พญานาคใจดีมาก โชคลาภมาแน่นอนเลย
ใช่ครับหน้าสง่างามนะครับไม่ใช่เป็นเป็นการ์ตูนเลย
นะคะ
เป็นอะไรที่เหมือนจริง เหมือนงานศิลปะ เหมือนงานที่เขาวาดเอาไว้
เขี้ยวมีเขี้ยวนะคุณผู้ชมมีแบบไล่สเต็ป
และนพรัตน์ก็เจ๋งเจ๋งหมดเลยนะครับ ทุกเม็ดแวววาวหมด
ค่ะ นี่เพชรตาเป็นเพชรด้วยนะ
ใช่หมื่นสองพันแปดร้อยนะครับ
เออ
รีบนะครับ เพราะว่าจำนวนจำกัดผมไม่อยากให้โชว์บ่อย
อืม
มันมีไม่มีของเดี๋ยวมันออเดอร์จะมามากกว่าของและจะเหนื่อย
เออ นะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขา ไม่ว่าจะเป็นทั้งหางช้างเราใช้พิธีกรรมทุกอย่าง
พลีกรรมสังเวยเทวดาขอเจ้าที่เจ้าทางเป็นพิธีกรรมที่แบบบริสุทธิ์แบบสายขาวล่ะครับ
นะคะตาม อืม อืม นี่ คือทุกอย่างเนี่ยคือที่ได้มานะคะคุณผู้ชมอย่างถูกต้องหมดนะ
ไม่ได้ไปรังแกเขาใช่
ตามพิธงพิธีต่างๆนะคะ เราไม่ได้ไปรังแกหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมขาและนะ
ลุคดีจริงๆลุคนี้สวยจริงๆ
อื้อหือ ลุคนี้ มากับสร้อยสร้อยสังวาลนี่ก็ห้ามพลาดนะคุณ
ใช่เพราะสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเนี่ยเป็นรอบนี้อาจจะเป็นรอบเดียวด้วยเพราะเพราะว่ามันมันมันถูกมันถูกเกินมันมันควรจะขายสักแสนสองแสนน่ะ มาขายสองหมื่นแปดพันเก้าพี่คิดอะไรอ่ะนก
พี่นี่คุณผู้ชมเนี่ยคอลเลกชันเนี้ยเป็นคอลเลกชันที่คุณต้องรีบนะคะ คุณถ้ามาคราวหน้านี่คือไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าพี่ขวัญบอกว่าทำงานยากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
<laughs>
คุณผู้ชมขาแล้วแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะรีบช้อปปิ้งกันไปได้เลยสำหรับกำไลหางช้างอันนี้สวยสวยจริงๆคุณผู้หญิงได้คุณผู้ชายได้
ครับ
และชอบตรงที่ว่าเขาสามารถปรับได้ ปรับได้คือถ้าข้อเล็กปรับให้ไขว้กันก็สวย
อ่าใช่ถูกต้อง
นะคะคุณผู้ชมขาแล้วนะคะอ่ะมากันที่สร้อยนิดนึงสร้อยเส้นนี้นะคะ เส้นสร้อยของเขาเนี่ยเราจะใช้เป็นอาเกตสีแดง
ใช่ครับ
นะคุณแล้วก็ยังไม่พอทุกทุกชิ้นที่ต่อข้อด้วยมือเนี่ยคุณผู้ชมเราใช้พลอยหนึ่งกะรัตขึ้นหมดเลย
ถูกบางเม็ดก็สองกะรัตบางเม็ดก็หนึ่งกะรัตแก่่ๆและในแต่ละตัวของนพรัตน์ก็ยังล้อมบุษราคัมไปอีก
ใช อือฮึ อืม
ทั้งหมดในบุษราคัมกว่าร้อยเจ็ดสิบกว่าเม็ด
ค่ะ
และแต่ละเม็ดเนี่ยครับไซส์แปดหกนะครับพลอยแพงๆทั้งนั้นได้เพชรไปอีกหนึ่งกระจุกและงานเนี่ยเป็นงานทองเป็นการสอดประสานเข้าไปในรองลาย
อือฮึ ค่ะ
ไม่ได้เอามาคล้องกันง่ายๆนะครับเป็นงานฝีมือจริงๆครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขาทั้งเซตนี้เลือกช้อปปิ้งไปได้เลยสวยมากนะนุกบอกเลยว่าคือคุณผู้ใหญ่เวลาที่แต่งตัวในลุคนี้นะน่าเกรงขามทุกคน
จริง
อันนี้พูดกันตรงๆเห็นแล้วรู้สึกแบบอยากกราบไหว้
ใช่ครับ ต้องคลานเข่า
จริง นะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เราพูดกันแบบจริงจัง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในทุกๆ item ในวันนี้นะคะสำหรับแบรนด์ช่างทองไทย
ครับผม
ที่นำมาฝากนะคุณผู้ชมค่ะในคอลเลกชันใหม่ล่าสุดให้พี่ขวัญฝากดีกว่าเนาะอืม
ครับ ในคอลเลกชันนี้นะครับเป็นผมเรียกว่าเป็นคอลเลกชันพิเศษนะครับ แล้วก็ตั้งใจทำเหมือนทุกครั้ง
อือหือ
แต่มันจะมีความพิเศษในการออกแบบ เพราะคิดถึงกันเหลือเกิน
อืม
ออกแบบมาอย่างดีมาก ทุกชิ้นงานพลาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องรีบโทรครับ
ค่ะ นี่และอีกอย่างหนึ่งคือนะคะ ไม่ใช่แค่พลาดไม่ได้อย่างเดียว ราคาก็พลาดแล้วด้วยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าพอมานั่งดูรายละเอียดนะคะ
ใช่
ต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะคะ คุณผู้ชมพี่ขวัญบอกว่าพี่ทำไปได้ยังไง
เหมือนอยากออกจากบ้านเฉยๆ ไม่ได้ต้องการอะไร
<laughs> อยู่บ้านปลอดภัย
<laughs>
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมวันนี้ขอขอบคุณพี่ขวัญค่ะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอขอบคุณมากๆทุกการติดตามทุกการช้อปปิ้งนะคะ เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ